สบายดีป้าลุง วันนี้มาพบพ้อกับช่องหมอบ้านนอกนะ วันนี้มาเฮือนเอื้อยปูเอื้อยแป้งเนาะ
เอื้อยปูเอื้อยแป้งเพิ่นได้ข่าวดีได้มื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ได้ข่าวดี
แม่น้องคิงคำโทรมาบอกว่า
หลวงลุง
หลวงลุงฝากเงินมาให้ ในการเพิ่นให้เฮาอัน เอาเงินมาให้น้องปูน้องแป้งเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยพากันมากับคิงคำ อันเอาส่องหมอบ้านนอกมาถ่ายเพิ่นว่า ก็ได้เพิ่นว่า ไปเบิ่งกันพี่น้อง เพิ่นอยู่เฮือนนี่บ่น้อ ไปฮอดเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง ไปอยู่ผู้เดียวไปทางนั้นแหละ
สบายดีป้าลุง
อันนี้ปูหรือแป้ง อันป้าบ่จื่อได้นี่ ปูหรือแป้งนี่ ปูบ่ เพิ่นอยู่เฮือน นี่หากันย่างมาพอดี
สบายดีป้าลุง
อันนี้น้องแป้งเนาะนี่นะ ป้าน่ะบ่จื่อ
น้องแป้ง
แม่ไปไสลูก
แม่ไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัวแหละ เห็นแม่ซ้ำ กินข้าวเพลกันยังมื้อนี้
กับส้มเห็ดปวก
ได้ส้มเห็ดปวกอีกพุ้นนะ ให้ไปหาส้มเห็ดปวกนะ
สละ
สละได้บ่
ว่านี่ได้ครึ่งตา
ว่าได้ครึ่งตา สุโตบ่ได้ไปบ่ซะ
บ่ได้ไป เลี้ยงงัว
เออ บ่ได้ไป เลี้ยงงัวมื้อนี้นะ ตอนเช้าก็ไปเลี้ยงงัวบ่
มื้อเช้านี่ไปหาเห็ด
เออ ไปกับไผ
ไปคนเดียว
บ่ย้านติ
ไปคนเดียว
ไปฮอดแซ่นะ
เขาเจ้ามาจวด
ไผมาจวดนะ
จัก
บ่เห็นเขาเจ้าเลยบ่
เขาเจ้ามาเก็บเห็ดเด้ เขาเจ้ามาจวดก่อน เขาเจ้าจะมาเก็บเห็ดเฮา
เออ ได้เห็ดบ่ เห็นเห็ด
อิ่มบ่ เฮาเห็น
ผู้ชายบ่ไปจวดนะ เออ เราได้อยู่ซะแล้วนะ
ได้
หากบ่จักเขาเจ้าบ่ซะ
ทาง
บ่เห็นหน้าบ่
แม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิถามแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็บ่อยู่ แม่ไปเลี้ยงงัวแล้วเพิ่นว่า แต่ตอนแลงก็ไปอีกบ่นี่ เลี้ยงงัวเฮือบ่ได้ไป
ไป
ตอนแลงก็สิไปอีกบ่ จักหน่อยก็สิไปแม่นบ่นี่
ปล่อยอยู่คันน้อง
ไปบอกคันน้องอยู่นี่ ใกล้ๆนี่
โดย คันบ่บอกคันน้องก็ออกนอกทางเดิน
งัวนะ งัวไผ งัวสุโตบ่ งัวไผ
งัวสลาย งัวที่เฮา
งัวสุโตจักโต
สอง
เออ งัวสองโตได้มาแต่ไส แม่ซื้อให้บ่ หรือว่าใด
ตัวหนึ่งแม่ซื้อให้ ตัวหนึ่งงัวมากระทุนบ่
เออ งัวหยังเขาเอิ้นว่างัวหมากกระทุน งัวกินดองของแม่เพิ่นตะกี้ แล้วเขาเจ้าเอาให้แม่นบ่
ตัวหนึ่ง
เออ
แล้วก็ซื้อให้ตัวหนึ่ง
ก็เลยซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะ เลยเป็นสองโต ตัวแม่เป็นสองบ่
โดย
ใหญ่แล้ว
ตัวหนึ่งยังน้อย ตัวหนึ่งใหญ่แล้ว เป็น
เป็นงัวแม่นางบ่ เออ งัวแม่นางเนาะ นี่เขาก็สมเห็ดปวก มีข่าวดีน้องปูน้องแป้ง อันหลวงลุงอยู่ทางฝั่งไทย อันฝากเงินมาให้ ใกล้สิเข้าโรงเรียนแล้วนี่เนาะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
ที่ 7วันที่ 7
ที่ 7เนาะ วันที่ 7 เดือน 8 เดือนหน้านี่บ่เขาคือว่าเดือนนี้
ยังเหลืออีก21 มื้อ
เดือนนี้บ่
แม่นวันที่20ปลายเดือนนี้บ่
โดย
วันที่20เท่าใดฮะ
วันที่25
วันที่25บ่เพิ่นว่า
หวานบ่
นางวานเว้า
ที่จะหกเลย
เป็นรวมซื่อๆติบ่
โดย
เพิ่นว่าวันที่25นี่สิเริ่มมันสตาร์ทแล้วได้นี่เข้าโรงเรียนเพิ่นว่า และมีอันข่าวดีจากหลวงลุงทางประเทศไทยเนาะ เพิ่นบอกแม่คิงคำแล้วว่าให้อันเอาเงินมาให้น้องปูน้องแป้งแล้วอัน แม่คิงคำมันอยู่ไทยก็เลยอัน บอกให้ป้าเอามาให้ชุมโตแทนแม่คิงคำมานะ
โดย
หลวงลุงอันผากมาให้ เอาเลยบัดนี้ เอาจับขึ้นเงินนะลูกนี่เงินเพิ่นผากมาให้ จับนำกันก็ได้ลูก คิงคำเด้เป็นตัวแทนคิงคำตัวแทนแม่เพิ่นมากับอัน แม่น้องอันสั้นเนี่ยเอาเงินมาให้น้องปูน้องแป้งเนาะ 1,000เพิ่นผากมาในบ้านนี่แหละเขาก็เลยเอามาให้เพิ่น ขอบคุณเพิ่นได้ไหมลูก
ขอบคุณน้องลุงหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องปูน้องแป้งขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมันยืน และ FC ทุกท่าน
ขอบคุณหลายๆเพิ่นว่าที่เมตตาน้องตุ้มน้องปลา
ขอบใจลุงเรื่องหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้เอื้อยเพื่อแฟขอให้เรื่องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
บ่เจ็บบ่จนเป็นห่มโพห่มไส้เบิ่งน้องปูน้องแป้งให้ไปตลอดปลอดภัยเด้อน้องลุงเอ้ย แม่น้องอันสั้นก็ยังบ่เคยเห็นเพิ่นดอกแต่ว่าได้ยินแม่น แม่คิงคำบอกก็เลยเอามาให้เพิ่นนี่นะเนาะ ปีนี้เพิ่นนั้นไปดำนารับจ้างได้ปีนี้หากบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นไปหลายเถื่อเลยได้เงินเท่าใดแล้วไปดำนารับจ้างโฮมได้อยู่ได้จักพัน
1,100 1,100
ได้1,100สองคนนะ
โดย
โอ้ได้ 1,100
เพราะว่า ตอนดำนากะซื้อกินไปแล้ว1,100เงินที่โฮมไว้ตอนดำนา
เงินนั้นที่ไปดำนารับจ้างได้2,000เนาะ แล้วบัดนี้มาดำนาตัวเองแหละ ซื้อกินเบิดไป1,100เงินเหลือ1,100เพิ่นก็ไปหาเงินได้พี่น้องเอ้ย ดำนาแล้วเพิ่นก็บ่ได้อยู่เพิ่นก็ไปหาดำนารับจ้าง วันละ200 220ก็มีแล้วแต่ เพิ่นก็ไปก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นละบ่พอได้ลงได้หลายดอก แม่พัดบ่อยู่ซะว่าสิถามแม่เพิ่น แม่ว่าอยู่ได้แม่กันอยู่ดีมีแห้งอยู่ติแม่นะ
เพิ่นก็เป็นออดๆแอดๆ
หอยเจ็บอ่อนๆแอดๆอยู่เพิ่นบ่ค่อยอยู่ดีบ่แม่ก็
โดย
มันเป็นโรคอีหยังอะนะ
เป็นไขมันแล้วก็ความดัน
โอ้เป็นหดไขมันความดันว่าสิเห็นหน้าแม่เพิ่นก็บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เฮาก็มือใหม่เด้อหัดถ่ายก็อาจสิเว้าอัน บ่จะบ่แจ้งบ่ชัดบ่เจนค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อผู้ที่เขาเบิ่งเขาชมก็ได้ ตอนแรกเนี่ยเขาจะไปเลี้ยงงัวอีกแล้วนี่เนาะ
เจ้าไปหาเห็ด
ท่านไปหาเฮ็ดเฮ็ดกำลังออกได้เดี๋ยวนี้เนาะ เฮ็ดกำลังออกกินข้าวให้ดีๆเลยลูก
เมื่อนี้ เขาเจ้าได้เป็นตา
เมื่อวานก็ไปหาอยู่
ตาบ่ใหญ่ บ้านนี้บ่ได้ไปตาจังนี้แหละ ไปนะกวางเต็ม
แต่เต็มบ่ อ๋อ กินข้าวแต่กับเฮ็ดละยามนี่เนาะเฮ็ดแล้วก็หน่อไม้บ่
โดย
เฮ็ดหน่อไม้เพิ่นว่าได้กิน
จีหล่อ
ที่หล่อไปขุดอยู่บ่
ว่านี่ครูจีหล่อตอน ค่ำ
ขุดที่เราตอนค่ำ
โดย
ได้จักโตนะได้หลายอยู่บ่
ประมาณ 50
แม่จะได้กินมะขัวบ่ มันป่น
เพราะว่า
ขัวกิน
ขัวแล้วก็ทอด
ทั้งขัวทั้งทอด อ๋อ ก็ดีแหละมีอันยามนี่มันของกินกับพอมีอยู่ เนี่ยเขาไปหาได้เขาก็ไปหาเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
โดย มีตัวใหญ่ๆ
นี่ตัวใหญ่ มันนะเนาะ
โดย
ป้านี่ที่ไปบ่ได้ ย่างไกลก็บ่ได้ยืนก็บ่ได้ เห็นเฮ็ดออกก็ได้แต่สะออนแล้วไปบ่ได้
คนคน โอ้ย
แต่เบิ่งเขาหั่นแหละ
ก็จะได้ไล่
มื้อนั้นอันสั้นไปกำลังวานแต่ก็ได้
เฮ็ดนะ
อยู่เฮ็ดหากระดอกจูมันเพิ่นไปได้มื้อซื่นนี่เพิ่นไปนะ มาพัดให้เพิ่นกินในห้วยเฮานี่แหละ
ไปทางใด เฮ็ดปวดน้ำแกงเขาจะว่ามันน้อยเขาจะ
มันน้อยแต่มันออกลายได้ ก็ได้ลายอยู่ดิ
ในดอนก็แฮนจะไปเอา
เห็นคนได้ลาย มีคนไปเอาบ่ ทางดอนหน้าในได้ไปหาเยอะ
ไปก็บ่มี
บ่มีบ่
ทางดอนก็แฮนมีสองสามหมอง
เขาเอาบ่
หมองอยู่ทางอันนี้มีเท่าซองเอา
เออไม่แถวซองก็ไปหาได้แล้วเนาะ
เออเราไปก็ไปอ้อมมาหนังหนึ่ง
เออโหเราเรื่องเฮ็ดเรื่องฮอนพี่น้องเฮ็ดออกลายได้เพิ่นบ่ได้หาหยังเพิ่นว่าหาแต่เฮ็ดหาเออลูกหล่ะอย่าเฮ็ดของแม่ลูก
หนาวจนเบิดสุเราไปเห็นน่ะ
โดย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  นะดื้ออีหล่ะอย่าดื้อ มาสิถามแม่ก็บ่เห็นแม่โอ้ยแม่ไปเลี้ยงงัวแหละ ปูแป้งกับข้าวอยากไปเลี้ยงงัวเด้อนี่เนี่ย งัวสลาน่ะหลายนี่น้องงัวสลานี่
โดยก็บ่มีแต่เมืองก็มีงัวคนอื่นนำ งัวเขาลุงซีตัว
อ๋องัวอันลุงแน่
ก็หลายคนอยู่
เลี้ยงนะไปเลี้ยงแถวใดน่ะ
แถวเดินแหละแถวเดินนอกแล้วก็เดิน
แถวเดินเฮือนนี่
โดย
เออ
เดินทางผู้
เลี้ยงเช้าเลี้ยงแลงได้เนาะ
โดยไปทางน้องสาว
เออแล้วเนาะ
ทางหญ้าลายก็เขาต้นกุอันนั้นดอนกล้วยอยู่แหละ
เนาะก็บ่ คลิปสรุปอันนี้ เอามาฮอนนี่ไงเนาะเฮาก็สิได้คอนจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ยหมอมันนอกเราไปลงคลิปไปเท่าใดเดือนได้ลูกเอ้ย เราบ่มีคลิปสิลงเราวะ อาการลาคลิปให้ป้าหน่อยลูก
หลังจาก
ตอนนี้
จะอำลาพาจากพบพ้อกับคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องหมอบ้านนอกด้วยจ้า
สบายดีป่าลุง
สบายด
สบายดีป่าลุง
ี